อ่าทุกคนสวัสดีทุกคน Magic King Channel วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมร้านอาหารเราจะ เราจะมีคำเตือนอันนึงก็คือวันนี้มีย่าข้างบ้านมาด่าเราก็ไม่ต้องสนใจนะโอเคไหม เราขี้เกียจอัดไป โอเคตอนนี้ก็ ร้านอาหารกากๆร้านหนึ่งนะ ก็ยังไม่ทันได้เล่นอะไรมากก็เล่นไปแค่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นิดเดียวเท่านั้น อ่าพักถ่ายแค่สิบห้านาทีเท่านั้นแล้วเราพักสิบห้านาทีพักจากเรียนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องเอาเด็กกำลังซ่อนอยู่ อีอีฉันซ่อนเสร็จแล้วมาหาซีร้อนเลยนะแค่หกสิบวิอ่ะ กึก กึก เอาเอาออกไปให้หมด เอา เกลือ มันต้องหาในที่ที่แบบลับๆล่อๆนี่ไงเจอแล้ว ก็โดนเจอได้ใช่แล้วคุณเก่งอยู่เหมือนกัน รับโอ้โหได้ของรางวัลมา อืมจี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  ไม่มีอะไรใช่ไหม ใช่น่าจะไม่มี เป็นแค่ดอกทานตะวันโง่ๆอืม จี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  ไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละ อ่าดูหน้าบ้านของเพื่อนสิมันไม่น่าจะมีอะไรชินะ ไม่มีใช่ไหมไม่ใช่ไหม โอเคกลับบ้านดีกว่าไม่มี เยี่ยมเยี่ยมคนที่ชื่อ N O W มีเด็กคนนึงกำลังซ่อนอยู่ หกสิบวิโอเคโอเคโอเคฉันเจอแกแล้ว ตอนนี้น่าจะมีของดีอยู่ใช่ไหม อืมน่าจะมีของดีอยู่ ไอถุงลัคกี้กายมันก็ดีจริงๆนะขอบคุณสำหรับถุงลัคกี้กาย ลัคกี้กาย ถุงลัคกี้กาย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  หนึ่งจะบอกว่าได้ได้ของโชคดีก็ของโชคดีมาจากเพื่อนนั่นแหละ กายกายกายมีเด็กคนหนึ่งกำลังซ่อนอยู่ เจอตัวฉันได้โอเคได้ ไปร้านอาหารของไข่เจียวจนๆ อุ้ยซ่อนซ่อนไม่เก่งเลย ในนี้มีถุงนำโชคอยู่ไหม มีไหมในนี้ฝนตก ไม่น่ามีไปดีกว่า สวัสดีเก็บตังค์ได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วเราจะเอาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วต้องเอาเจ็ดพันสองเราจะเอาบ้านหลุมใช่เราจะเอาบ้านหลุมแทน เพื่อนเพื่อน ส่งคำขอเพื่อนเพื่อนส่งคำขอส่งคำขอส่งคำขอส่ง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 แม่งให้หมดเลย ส่งแม่งให้หมดเลย สารัง เฮโย โดนคนหา โดนอา ไม่พบผู้เล่นคนที่ชื่ออา ดูเหมือนว่ามีคนที่ต้องการร้านอาหารอย่างเราเยอะ อะไรได้ลูกค้าออกไปแล้วอาหารที่เขาต้องการอยากเอาอาหารอาจจะไม่ได้ปลดล็อก เออก็เรายังไม่ได้ปลดล็อกอะ เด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 ไอไอหมีมันต้องการอะไร อีหมี แกทำให้ร้านฉันเสื่อมเสียฉันจะไม่รับแกเป็น ไอไอเนื้อเน่านี่ไง ไอเนื้อเน่าเนี่ย เออเรียนรู้มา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  มามามา เนื้อเน่ากำลังปิ้งอยู่อย่างอร่อยอร่อย ไอ้ฟ้ากับกาเกกิโกกากิเกาแก โอ้ยโทรมาทำไมวันนี้โอ้ชวนเล่นเกมอีกแล้วไม่เอา โอ้ยแบตก็เหลือหมดมันนี่มันเดี่ยงวะเนี่ยอ้า รอแป๊บนึงทุกคน เสียงดังอ่ะ คือว่าเก็บร้านอาหารมันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อ ไล่เขาออกไปไล่ออกไปไล่ออกไปไล่ออกไปออกไปออกไปชิวชิวชิว อืมแล้วค่อยเล่นเกมมินิเวิลด์ตอนบ่ายสามนะตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาอีเพื่อนหยุดโทรมาได้แล้ว รอต่อไปรอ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 กว่าฉันจะเบื่อ ไอเวนเอ้ย อ่าเราต้องการกินนะ สามหมื่นห้าพัน จากมาเลยละกัน จากมาเลย นี่ไอ้นี่น่ารักมากเลยนะไอ้แมวตัวเนี้ยน่ารักน่ารัก โต๊ะเรียบง่ายในสวนดอกไม้ก่อน อยากปลูกเดซี่อ่ะซื้อมาเอามาครับ ปลูกเออไปเออเออตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จเหมียวดอกไม้ยังไม่โตเต็มที่โอเค เกมนี้เป็นเกมที่ว่าร้านอาหารแมวน้อยนะฮะ ใช่มันคือร้านอาหารสำหรับแมวที่เก่งที่สุดในโลกก็คือเรานั่นเองฮ่าฮ่า เราจะเป็นแมวที่เก่งที่สุดในโลกต่อไป อืม โอเค วันนี้เราต้องมาปลดล็อกสูตรทุก ไอ อ๋อลืมจริงด้วย โอเค เราต้องมาปลดล็อกสูตรทุกอย่างเหมียวเรียนรู้ใหม่แล้ว นี่ล่ะเหมียวเรียนรู้ใหม่แล้ว เหมียวเรียนรู้ใหม่แล้ว เออเรียนรู้ เหมียวเรียนรู้อันใหม่แล้ว อืมไปเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันไปมา น้องแมวตัวน้อยที่กำลังเรียนรู้การสูตรการทำอาหารอยู่ เดลิเวอรี่ อะไรนะร้านเดลิเวอรี่ ร้านร้านอาหารของเรานี่มันทำได้หลายอย่างจริงๆมีทั้งเดลิเวอรี่มีทั้งบุฟเฟ่ มีทั้งสวนดอกไม้มีทั้งบ่อปลา เยอะจริงๆอะไรของที่เราเลือกมาด้วยอ่ะ เอาไม่ได้อีกโอ้ยเจริญพรพรพรเหลือเกิน ปาร์ตี้แชร์ฮาโลวีนแชมโปสเตอร์หนึ่งครั้ง หมายความว่ายังไง And I'm the fuck out cause you can be right there. เราต้องมาปลดล็อกอาหารเยอะๆเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราจะต้องดูโฆษณา ดูโฆษณาต่อไปอ่ะ อ้าวดูโฆษณาไม่ได้อ่ะ จบเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับการดูโฆษณาไม่ได้นะคะเอ่อก็เกมนี้มันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย